พระองค์เป็นเพียงผู้บอก เราทั้งหลายต้องฝึกเองต้องเดินตามเอง ตถาคตเป็นเพียงผู้บอก มีคนมาเย้ยหยันพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ยังอยู่ คำสอนก็ยังอยู่ทำไมบางคนถึงนิพพานทำไมบางคนไม่ถึง พระองค์ก็บอกพระองค์เป็นเพียงผู้บอก ก็เลยย้อนถามพราหมณ์พราหมณ์ชำนาญทางไปเมืองราชคฤห์ สอนให้คนไปเนี่ยมีคนหลงก็มีคนไปถึงก็มี พราหมณ์ก็บอกจะโทษเขาได้ยังไงเขาก็แค่บอกทางไอ้คนเดินมันเดินผิดเอง พวกเราทั้งหลายเดินผิดบ้างถูกบ้าง เดินตามคำสอน